สวัสดีครับไชยา พาชิลครับกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักจ๋าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะวันนี้ผมมาชิวๆครับเห็นทั้งสองฟากคลองนี้ หมู่มวลไปด้วยอะไรอะบ้านเรือนไม้เก่าๆนะครับบรรยากาศนี้มันน่าจะมีเรือพายมีค้าขายอะไรริมคลองกันนะครับสองฟากคลองนี้น่าดูมากเลยไม่ใช่ต่างจังหวัดนะจ๊ะขอบอกก็คือเขตลาดกระบังอ่าแปลกใจละสิว่าผมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงชุมชนตลาดหัวตะเข้ครับ <gasps> หัวตะเข้แสดงว่ามันจะต้องเกี่ยวกับจระเข้แน่ๆผมมั่นใจ เอาเหอะผมพอมีความรู้อยู่บ้างถ้าไม่งั้นคงไม่ตั้งหรอกว่าหัวตะเข้ ไปหาผู้รู้กันดีกว่าครับ ว่าใครจะรู้บ้างว่าทำไมต้องตั้งชื่อที่นี่ว่าหัวตะเข้ ต้องไป คงจะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ชิลมากเลยครับ ชิลมากเลยครับที่เราถ่ายกันไปอยู่บนสะพานนี้นะครับรถเครื่องก็ผ่านไปและผ่านมานะครับผมไชยา มิตรชัยก็ชิลชิลนะครับเสียวมากเลยครับ อาจารย์จ้า ร้านตัดผมอะ แวะกันสักนิดพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มาตัดผมเหรอครับ
มาเป็นเจ้าของบ้านครับ
อ้าวเจ้าของร้าน
ครับ
พี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มารอตัดผมเหรอครับ
ไม่ได้ครับผมเป็นเจ้าของบ้านที่นี่ครับ
พี่เป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
แล้วพี่ก็ตัดผมด้วย
โน่ครับ
ฮะ
บ้านนี้ไม่ได้ตัดผมนานแล้ว
อ้าวแต่ผมเห็นมีเก้าอี้นึกว่าเป็นร้านตัดผมอยู่
อ๋อรักษาไว้ดั้งเดิม
จริงดิ
อ่าครับ
พี่พี่อยู่ที่นี่พี่ชื่ออะไร
ชื่อละครับ
พี่ละ
ครับ
พี่ละเกิดที่นี่ป่ะครับ
ใช่ครับเปิดที่นี่
เขาเรียกว่าตลาด
หัวตะเข้
หัวตะเข้
ครับ
พี่ละ จ้าชยาสุริยันจ้าแม่
มีมันมีพาณิชย์ค่ะ
จ้าสวัสดีนะ
เขากำลังโน่นเลยหอมไปถึงโน่นเลย
จ้าเดี๋ยวไปนะจ้าแม่จ๋าจ้าจ้าจ้าเราก็สบายสบายกันเนาะ
ครับ
เออทักกันไปเรื่อยนะจ้า พี่ละ
ครับ
ไม่จริงๆแล้วก็คือของพี่นี่เคยเป็นร้านตัดผม
เป็นตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลย
และพี่บอกว่าพี่เกิดที่นี่
ใช่
เมื่อก่อนนี้เขาเกิดเนี่ยคนสมัยก่อนเขาเกิดที่หมอตำแยป่ะ
ใช่ใช่
หมอตำแยพี่เกิดหมอตำแยสิ
นี่นี่ไม่เกิดเป็นพยาบาลสิหมอพยาบาลมาทำที่นี่ให้ อนามัยอนามัยครับ
อ๋ออนามัยแต่คลอดที่บ้าน
ครับ
ก็ถือว่าที่นี่ก็คือเกิดรกรากของพี่เลย
ใช่ใช่
ตั้งแต่รุ่นไหนอะครับ
โอ้นานแล้วตลาดนี้ก็ตั้งแต่คนจีนย้ายมาจากประเทศจีนน่ะ
อ๋อยาวละตอนนี้ยาวละอ่ามาจากประเทศจีนเลยอ่ะ
ที่นี่ อ่า เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นชุมชนที่คนจีนย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับ
คนมอญ
อืม
คนลาว
จ้ะ
คนอิสลาม
จ้ะ
ก็จะมาชุมนุมที่นี่
เขามาจากทางไหนกันนะพี่
เขามาจากต่างประเทศเลยจากเหนือลงมา อพยพกันมาแล้วมาพูดที่นี่จะพูดภาษาจีนกันเยอะ คนจีนเยอะ
อ๋อ พี่มีเชื้อจีนไหม
ไม่มีครับผมเป็นบ้านมอญ
บ้านมอญอ๋อนี่เป็นมอญนะ
ครับ ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยมอญทั้งนั้นเลย
พี่ละแล้วมันเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ก็คือบ้านเราก็ยังอนุรักษ์อันเอาไว้ตรงนี้
ครับ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรา เราอายุห้าสิบ
อืม
ของทุกอย่างอายุระดับเดียวกับเรา ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะเด็กอายุยี่สิบเดินมาจะไม่มองเลย
ใช่ไหม
แต่หกสิบมายืนต้องยืนนิ่ง
ก็นี่ไงผมเห็นแล้วผมสะดุดเลยผมบอกว่าเฮ้ยร้านนี้ร้านตัดผมแล้วไม่มีแล้วเก้าอี้แบบเนี้ย
ๆอืม ครับ ครับ
โอ้โหพี่พี่ยังเก็บเอาไว้อะจริงๆมันมีมูลค่าทางใจเนาะ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีแค่เก้าอี้ตัดผมนะเหลือไปเห็นพี่ละหนูขออนุญาตนะเดี๋ยวพี่เช็ดบ้านเอาเองนะหนูขี้เกียจถอด
ครับ ครับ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  ตามสบายเลย
นี่คุณครับ มีทีวีด้วยที
ขาวดำครับ
นี่พี่เก็บอะไรไว้มากมายก่ายกองเลยอ่ะนี่กาอะไรพี่
กาน้ำครับ อันนั้นเตาน้ำมันก๊าซ
ของใครใช้อยู่
ของพ่อ
คุณพ่อ
ครับ
โถทั้งดูที่พระคุณบ้านหลังเนี้ยเนี่ยดูสิสะสมเอาไว้เพราะว่าตะเกียงเนี่ยอย่างเมื่อก่อนนี่นะครับรุ่นน้องๆจะไม่รู้จักแล้วด้วยเขาจะใช้ตะเกียงเจ้าพายุกันก็จะอยู่กันแบบว่าสว่างสว่างอันนี้คือตะเกียงที่ต้มน้ำ
ครับ ไม่ใช่เตาครับ
เตา
ครับ
เป็นเหมือนแก๊สสมัยเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ใช้น้ำมันใช้น้ำมันก๊าซ
ปิกนิก เออกิ๊บเก๋อะ
ใช้ปั๊มนี่อันนี้ใช้ปั๊มลมไงนี่ไง ปั๊มลมเข้าไปแล้วอัดน้ำมันก๊าซขึ้นมา
อันที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยครับจะเป็นข้างหลังก็ดีไม่นี่คืออะไรจะเข้
ครับ จะเข้ที่นี่บ้านฮะ มอญเล่นเพลงมอญกัน
เล่นเพลงมอญกัน
ครับ
แสดงว่าพี่นี่ก็คือบรรพบุรุษของพี่นี่ก็คือเชื้อชาติเชื้อสายมอญ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่ก็มาอยู่ที่
สายเดียวพระประแดง
อ๋อใช่มันก็เชื่อมต่อกันเนาะลาดกระบังใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ ครับ
ที่ไม่ต้องคนที่สิบหกสิบเจ็ดก็คือน้องๆมันเดินมามันอาจจะไม่รู้จักแหละกับบ้านหลังนี้ทำไมมีเด็กเก่าๆแต่ถ้าเกิดว่าคนที่รุ่นพวกเราขึ้นไปเนี่ยโอ้โหก็มีคุณค่ามากมายเลยนี่
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่ครับเก้าอี้ที่บอกว่าน้องๆจ๋าถ้าเป็นการถ่ายละครเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ละครพีเรียดนะจะหาได้ยากมากเลยด้วย หาได้ยากมากละครมาถ่ายบ่อยไหมแถวนี้
ก็สี่ห้าเที่ยวแล้วครับ
สี่ห้าเที่ยว
ครับนะ
นี่มันคือเก้าอี้ที่ที่เรานั่งตัดผมนะครับเวลานั่งมันจะปรับให้เอนได้นิดๆหน่อยๆใช่ป่ะพี่
เนี่ยปรับ
ยังได้อยู่เหรอยังเอนได้อยู่
ได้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 ปกติ
ขอนั่งหน่อยสินึกถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆเลย
นั่งได้เลยนั่งได้เลย
ตอนนั้น
ถอยหลังไปแล้วก็หมุนนอนไปได้เลย
โอ้ ไปยังมีอีกนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตลอดนี่ตลอดทั้งสายเลยใช่ป่ะ
ครับ
วันในรายการไม่หมดนี่
เอาเหรอครับ อย่าพูดไปลูก ตอนนี้พี่เอมาถ่ายรายการไชยาพาชิวไหนพูดสิ
ไชยาพาชิว
เออช่องสามสิบแปดลูก
คะ
ฝากไว้ด้วยนะลูกนะ
ครับ
ช่วยดูพี่เอด้วยนะลูกนะอืมน่ารักมากลูก
ฮะ ว่า